สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนูหมึกผัดผงกะหรี่นะครับผม วัตถุดิบของเราก็จะมีหนวดหมึกกระดองนะครับผม กระเทียม พริกชี้ฟ้าแดง หอมหัวใหญ่ ไข่ไก่ ขึ้นฉ่าย ต้นหอม แล้วก็หมึกกระดองที่ลวกแล้วนะครับ ผงกะหรี่ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากนำหนวดหมึกกระดองมาลวก จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องปรุง โดยการนำผงกะหรี่นะครับ มาปรุงรสด้วยรสดี น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว ผงชูรส น้ำตาลทราย จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ลงไป ใส่ไข่ไก่เพิ่มเป็นสองฟองนะครับ จากนั้นตีไข่ไก่และก็เครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ
เดี๋ยวเอาตังค์
คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้ว จากนั้น เรามาเตรียมกระทะเลยนะครับผม เปิดไฟนะครับผม เปิดไฟพอกระทะร้อนแล้วเราใส่น้ำมันพืชลงไปครับ รอ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับผม พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เจียวจนกระเทียมมีกลิ่นหอมครับ เจียวไปเรื่อยๆจน มีกลิ่นหอมแล้วก็สีเหลืองน่าทานครับผม ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผม จากนั้น เราก็ใส่ หนวดหมึกกระดองที่เรา ลวกแล้วลวกเสร็จแล้วนะครับใส่ลงไปครับผม แล้วก็ผัดไปไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะว่าหมึกเราทำสุกมาแล้วครับ ผัดแค่แป๊บเดียวจากนั้นเราก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะครับผม จะมีเครื่องปรุงไข่ไก่แล้วก็ผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับ ในการปรุงเครื่องปรุงเราปรุงครั้งเดียวเสร็จเลยนะครับจะไม่ต้องปรุงตอนท้ายอีกทีเดียวอีกเพิ่มนะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอ ส่วนผสมเริ่มสุกได้ที่ดีไข่เริ่มสุกนะครับ เราก็จะมาใส่ผักลงไปครับผม เริ่มด้วย หอมหัวใหญ่และพริกชี้ฟ้าแดงครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนมีกลิ่นหอมครับผม สีสวยน่ารับประทานมากครับ พอเครื่องปรุงทุกอย่างเริ่มได้ที่เราตามด้วยผัก ขึ้นฉ่ายและต้นหอม ใส่ผักลงไปแล้วก็สามารถปิดไฟได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอให้ผัดนานครับผม จะทำให้ผักยังมีสีสด สวยน่ารับประทานครับ ครับ สีเหลืองเกิดจากผงกะหรี่ ถ้าเราชอบสีเข้มข้นมากขึ้นก็ใส่ผงกะหรี่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม นี่ครับ ผัดจนแห้งได้ที่หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูหมึกผัดผงกะหรี่ สูตรครัวพ่อบ้านชาแนล มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ